สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมารีวิวหม้อไฟทะเลนะคะ ตัวนี้เป็นการต้มแบบไม่ใช้ไฟฟ้านะคะสำหรับรสชาติของมันนะคะ ตัวนี้เป็นหมูหม่าล่านะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ หม้อใหญ่มากเลยนะคะทุกคน เริ่มใส่ของเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพริกกับผงน้ำตาลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ตัวนี้ใส่ลงไป ตามด้วย โอ้โห เยอะมาก ต่อไปก็จะเป็นเส้นนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาตัวทำความร้อนตัวนี้ใส่ลงไปในหม้อ อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เทน้ำเปล่าใส่ไปในถ้วยนี้ ประมาณนิดนึง ประมาณนี้พอค่ะ นี่นะคะทุกคน แล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปในนี้นะคะ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน คือมันแบบร้อนเร็วมากนะคะ แล้วเราก็ปิดไว้พักไว้ 15 นาทีนะคะ ผ่านไป 15 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เมย์เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดฝามาแล้ว แล้วเราก็จะมาชิมเนื้อกันเลยนะคะ เนื้อค่ะ เอ้ยไม่ใช่ มันเป็นเนื้อ ใช่ เนื้อหมู เนื้อหมูก็อร่อย เหมือนเป็นเนื้อหมูแห้งอะทุกคน เดี๋ยวมาชิมน้ำกันเลยนะคะ แต่ที่สังเกตเห็นนะคะ คือมันอะ มันเยอะมาก กลิ่นของเครื่องเทศเยอะมากเลยนะคะ กลิ่นแบบพวกสมุนไพรอะไรเงี้ยเยอะมาก คือมันหอมมากเลยนะคะทุกคน มันหอมเครื่องเทศ แล้วทีนี้มันก็จะมีอันนี้เห็ด อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ แล้วก็มีเห็ดหูหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมเส้นของเขาดูเส้นนุ่มมาก อร่อย ไม่เผ็ดนะคะ แต่เส้นมันอร่อยมากอะ เส้นเป็นแบบนุ่มๆ แต่ว่ามันร้อน ต้องค่อยๆกิน เราก็ไปเปลี่ยนเอาช้อนส้อมมาค่ะ มัน ที่เขาให้มามันเล็กไปมันกินไม่ถนัด ส่วนตัวชอบเส้นนะคะ ที่ชิมมาทั้งหมด เส้นมันอร่อยอะทุกคน มันนิ่ม มันนุ่มมากอะ ตอน บวกกินกับน้ำมันก็อร่อยมาก เผ็ด ยังไม่กล้ากินนะคะ เพราะมันร้อน มันร้อนมาก ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากลองชิมดูนะคะ ลองหาซื้อได้ใน Facebook Lazada แต่แนะนำให้ซื้อที่ Lazada นะคะ เพราะมันจะถูก เพราะว่ามันมีโปรเยอะมาก